มาค่ะทุกคน
ไปค่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิที่จะมูนข้าวเหนียวนะคะ
ย่าก็จะทำข้าวเหนียวมูนนะคะหน้าสังขยานะคะ ไปดูกันนะคะวิธีทำของย่านะคะ
ก็จะออกทั้งเค็มทั้งมันทั้งหวานสักหน่อยนะคะ
ทำยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
แล้วอันนี้จะแตกต่างจากสังขยาตรงที่เราจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ ก็มีเกลือมีน้ำตาลทรายมีกะทินะคะ พอละลายเสร็จแล้ว ย่าก็จะไปเคี่ยวนะคะทุกคน เอาไปเคี่ยว คือข้างนอกน่ะ ตรงตรงครัวน่ะ เสียงเพลงจากวัดมาดังมาก ย่าก็เลยมาทำตรงนี้ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเคี่ยว ก็คงจะไม่ได้ถ่ายตรงนั้นให้ดู เดี๋ยว เอ่อ มูนข้าวเหนียวเสร็จแล้ว นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็จะเอามามูนตรงนี้แหละ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ ว่าวิธีการทำของย่ายังไง เดี๋ยวก็ย่าไปเคี่ยวเสร็จแล้ว ย่าก็จะแบ่งน้ำกะทิไว้ก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้มันไม่มากเกินไปเผื่อ เผื่ออะไรล่ะ ถ้าเรา เราใส่ไปเลย เราอาจจะไม่รู้ เราใช้การกะเอาอะ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันเยอะไป ข้าวเหนียวก็จะแฉะ มันก็จะไม่สวย แต่ถ้ามันแห้งไปเราเติมได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวย่าจะไปทำตรงนู้นก่อนนะ อันนี้ย่าก็กำลังจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน น้ำกะทิทำเสร็จแล้ว เคี่ยวเสร็จแล้วนะ เอาไปวางไว้แล้ว เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวที่ เอ้ย ข้าวเหนียวอะ น้ำกะทิที่ทำไว้นะคะ เดี๋ยวย่าก็จะแบ่งไว้หน่อยนึง ไม่ ไม่เอาไว้หมดนะ เพื่อที่จะคอยเติมว่าถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคก็จะเติม แต่ถ้ามัน มันเหลือก็เก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียว นึ่งมาใหม่ๆเลย คราวนี้ก็จะเอาลงในน้ำกะทินะคะทุกคน น้ำกะทิที่ทำไว้แล้วเนาะ โอ้ย โอ้ย ร้อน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  เอ้า มือนี่ ยังไงกันยังไงกัน อุ้ยเสียงเพลงเข้าไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยแม่กูตกใจ กลัวเสียงเพลงเข้านะสิ ทำแค่นี้พอนะคะทุกคน เพราะว่า ทำ ข้าวเหนียวมูนแล้วก็ ใส่หน้าสังขยานะคะ ฟังแต่เพื่อนบอกเล่านะทุกคนว่าต้องทำแบบนี้นะ เออกะเอาประมาณนั้นไหนเนาะ ย่าก็ไม่เคยทำนะ ทำ ทำครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็กๆ แล้วก็เข็ดเลย เพราะทำแล้วมันออกมาไม่ได้ดี ไม่สวยงาม ก็เลยเลิกทำ เอาแล้วนะคะทุกคน ย่าว่ากะทิที่ย่าแบ่งไว้เนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้นะ ย่าว่าขนาดนี้กำลังดี คราวนี้ย่าก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเซ็ตตัวแล้วเนาะ เอาฝาปิดไว้ก่อนนะคะ เอาหมวยหมวยไปเอาฝาอันนู้น อันนี้ฝาเล็ก ไว้หยดไหม โอเค
ใช่ปะ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ คู่กับคู่กับสังขยานะคะเนี่ย สังขยา ของย่า เดี๋ยวก็จะเอามาใส่ห่อทุกคนย่าย่าทำห่อไว้นะ ห่อใบตองแต่ก็ ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทุกคน ไม่ใช่ห่อสิทำกระทงพูดใหม่พูดผิด เดี๋ยวรอข้าวเหนียวเซ็ตตัวนะคะ ทุกคนย่าไม่รู้ว่ามันจะแฉะหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะทุกคน มันก็มาประมาณนี้แล้วเนาะ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้จัดใส่ห่อนะ เพราะว่า ข้าวเหนียวยัง ยังไม่โอเคนะ แต่ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กับ ข้าวเหนียวมูน หน้าสังขยาของย่านะคะ อันนี้ก็เป็นสังขยานะ เดี๋ยว เวลาใส่ห่อแล้วย่าจะ ทำเป็นหน้าปกเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละค่ะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ทำหน้าปกแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยว จะไปส่งหมวยไปวัดก่อนค่ะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ รสชาติอร่อยมากเลยทุกคน ทำเองก็ชมตัวเองด้วยนะ ว่ามันอร่อย <laughs> ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ให้โชว์สักหน่อยแล้วกัน